This is
สนับสนุนโดย Mazda เบนดิกเบรกหนึ่งร้อยปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก Auto Weekend Meeting View Resort at เขาใหญ่
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะมิไซก็จะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญค่ะเกี่ยวกับเรื่องของรถกรณีไฟไหม้นั่นเองค่ะตอนนี้มิไซก็อยู่กับพี่ตู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตู่แนะนำตัวนิดนึงค่ะเรียกว่าช่างตู่ละกันค่ะ
ครับ ผมวิจิตร ยมนัส อู่วิจิตรบางกรวยครับ
ค่ะ
ครับผม
ทำมาได้ข่าวว่าทำมาเกือบสามสิบปีแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ เกือบเกือบยี่แปดแต่ที่มีประสบการณ์ก่อนเปิดอู่อีกก็เป็นสิบปี
อืม
ก็สามสิบกว่าปี
โอ้โห โอ้โหแปลว่าประสบประ
อยู่ในวงการรถยนต์
ประสบการณ์โชคโชนมากเลยเห็นมีพวกเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ด้วยอันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้คือเครื่องสแกน โอ บี ดี
ค่ะ
ทู ก็คือเวลารถมีปัญหาไฟโชว์หน้าปัดเงี้ย อย่างไฟเช่นจิ้นไฟทุกรูปทุกทุกแบบอะเครื่องนี้มันจะอ่านได้ โดยโดยผ่านบลูทูธตัวนี้
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้คือ outbreak outbreak box ก็คือเราจะดูสัญญาณจากขั้วสิบหกขั้วเนี่ย
ค่ะ
ของ โอ บี ดี ทู ตัวเนี้ย
ค่ะ
ที่รถยนต์เขาจะมีเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เขาจะมีปลั๊กแบบนี้ทั้งหมด
ค่ะ
เราก็เอาเครื่องพวกนี้ไปสแกน เวลารถมีปัญหาไฟลุกเครื่องขึ้น ไฟแอร์แบ็กไฟอะไรเงี้ย เครื่องตัวนี้มันจะบอก
อ๋อ ก็คือมันจะได้ลึกกว่า คือมันจะสแกนข้อมูลใดๆออกมาเลย
ใช่ คือคือมันมันมันจะสะดวกกว่าการที่เหมือนเราไปงมซ่อมอะไรทุกอย่าง
ว่าไม่รู้ว่ามันจากตรงไหน
ไม่รู้จะไปตรงไหนอ่ะ ตัวนี้มันจะทำให้เร็วขึ้น
อืม อ่า
ให้ให้ข้อมูลตรงนี้แคบลงเราก็จะไปดู เขาจะขึ้นเป็นโค้ด โค้ดการซ่อม
ค่ะ
แต่ถ้าโค้ดการซ่อมเนี่ย มันก็เป็นเป็นโค้ดเทคนิคอ่ะ เราก็ต้องไปดูคู่มือ
อื
แต่ละรถแต่ละยี่ห้อ
ม
แต่ส่วนใหญ่โค้ดพวกนี้มันจะแสดงคล้ายๆกันหมด
ค่ะ
แต่จะไปแยกย่อยเบนซ์ บี เอ็ม หรือว่าอะไร ฮอนด้า อะไรเงี้ย แยกย่อยไป
แต่ก็ถือว่าช่างตู่ก็มีประสบการณ์เยอะมากๆเลย ถูกไหมคะ
ครับ
ก็คือมีทั้งรถหลากหลายประเภทเลย
ครับ
คราวนี้อ่ามิไซเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะมีประเด็นหนึ่งสำหรับเบรกนี้ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะก็คือในเรื่องของเวลาเราเห็นรถไฟไหม้เราจะเห็นข่าวเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
สมัยนี้คือมันดูลุกง่ายมากเลยอ่ะหนูอยากทราบว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรคะเวลารถไฟไหม้
คือส่วนใหญ่นะฮะ ของรถไฟไหม้เนี่ย ถามว่ารถก็ใช้น้ำมัน น้ำมันเบนซิน
ค่ะ
น้ำมันเบนซินเนี่ย คือข้อข้อจุดอ่อนเขาคือว่ามันโดนความร้อนและประกายไฟไม่ได้ อันนี้ในมุมแคบของรถยนต์เนี่ยอย่างฝากระโปรงช่วงล่างหรืออะไรถังน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แต่รถรถสมัยใหม่เนี่ยเขาออกแบบมาอยู่ตรงกลางก็มีนะ
อ๋อ
รถรถ city car พวก city car ทั้งหลายอ่ะมัน
ค่ะ
ข้างหลังเขาไว้ไม่ได้ก็ต้องมาอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
อันเนี้ยพวกพวกเนี้ยท่อทางน้ำมันเนี่ย มันจะเป็นเหล็กมีหัวท้ายที่เป็นยางเท่านั้นนะแต่เดี๋ยวนี้เป็นพลาสติกด้วยนะ
อ่ะ
พลาสติกทนทน
ทน
ทนโซฮอทนใช่ใช่เป็นพลาสติกก็คือเขาคิดมาหมดแล้วอะแต่การคิดมาเนี่ยถามว่าอุปกรณ์พวกนี้เสื่อมไหมถึงเวลาเสื่อม
ความร้อนใดๆอืม
แต่ผู้ใช้รถบางทีไม่ได้ไม่ได้คิดตรงนั้น
ค่ะ
แสนโลสองแสนโลสามแสนโลก็มองแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเบรกช่วงล่างแอร์ แบตเตอรี่อะไรเงี้ยแต่ลืมนึกพวกท่อทางส่งน้ำมัน
อ่า
เนี่ยพอพอตรงนั้นมีการรั่วซึมหรือว่าอะไรเงี้ย รถมีที่แคบหมดอ่ะพอเวลามีความร้อนเราวิ่งวิ่งมันหยดมาแล้วลมปะทะเข้ามามันไปโดนท่อเสียเนี่ย
ก็เกิดประกายไฟเลยอืม
พึบเลย ใช่ อันนี้คือยกตัวอย่างในรถเบนซินก็คือสันดาปภายใน
ค่ะ ค่ะ
แต่ดีเซลอ่ะน้อยมันไม่ค่อยเป็นหรอกดีเซลนอกจากช็อตช็อตระบบก็คือแบตเตอรี่ช็อตอะไรเงี้ยข้อควรระวังก็คือวันจะมาถึงวันนั้นน่ะผู้ใช้รถต้องดู
ค่ะ
ต้องเช็คว่าเออที่ผมยกตัวอย่างไปอ่ะผู้ใช้รถไม่เคยดูท่อทางน้ำมันเลย
อืม
ดูแต่ระบบเบรกคลัตช์อะไร
ค่ะ
ระบบแอร์ที่แบบ เราขับแล้วมันมีเอฟเฟกต์กับเราอ่ะอ่าใช่แต่ระบบท่อทางเดินน้ำมันไม่เคยทำไม่เคยเช็คไม่รู้ด้วยมันอยู่ตรงไหน
เห็นชัดๆอืม
ใช่ไหมอันนี้ตรงนี้ก็คือหน้าที่หน้าที่ของผู้ใช้รถเอาใช้ไปสองแสนโลสิบปีอุ๊ย ไปดูท่อทางน้ำมันหน่อยสิมันเป็นไงอย่างที่ผมบอกอ่ะ ข้างล่างมันจะเป็นเหล็ก
ค่ะ
ข้างบนที่หัวท้ายเข้าเครื่องกับถังเนี่ยมันจะเป็นยาง เราก็ต้องดูตรงนั้นถามว่าเขาเขาออกแบบมาให้ทนน้ำมันเบนเบนซินโซฮอลอยู่แล้วแต่มันเกิดขึ้นได้ ถ้าอ่าใช่
จุดบอดเนอะอาจจะเป็นตรงช่วงยาง
ถ้าเราเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ผมว่าราคาไม่กี่บาทแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไปทั้งคันเลย
อืม อืมแสดง
โอกาสดับไม่ได้มี
แสดงว่ารถจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือสมัยก่อนสมัยนี้ไม่มีผล
ใช่
ก็คืออยู่แต่ว่าเราตรวจเช็คเนาะ
ไม่มีผลนะนี่ความคิดของผมนะใช่ มันมีโอกาสได้ทั้งหมดแต่รถสมัยใหม่ที่มันเกิดง่ายเพราะว่า เป็นระบบหัวฉีดมีปั๊มแรงดันสูงอยู่ในถัง
ค่ะ
พอเวลาเนี่ย วิ่งวิ่งไปสมมติว่าท่อน้ำมันมันแตกใช่ไหมปั๊มมันก็ยังปั๊มอยู่อะ
อ๋อ
ปั๊มอยู่พอปั๊มเขาอ่ามันยิ่งออกมันก็ยิ่งเสริมกันใหญ่เลย
มันก็ยิ่งออกมาอีก อ่า อ่า
อาจจะยังไม่โดนตอนนั้นแต่วิ่งไปแป๊บเดียวมันก็โดนไงเพราะมันมันมันมีแรงดันแล้วมันกระจาย
อ่า
อันนั้นอันตรายคือเราต้องบอกอ่ะศูนย์บริการหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เขาไม่มาถามดูดูท่อน้ำมันไหมครับ
อ๋อ
บางคน ลูกค้าบางคนบอกดูท่อน้ำมันดูทำไมอ่ะ ใช่ไหมเหตุผลคือตรงนี้แหละเวลาพอเวลามันเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีใครสามารถ เอาอยู่ตรงนั้นนะ
อืมอย่างงี้เราต้องจดจำใหม่เนอะมันไม่ใช่แค่ตรวจประจำปีแล้วอันนี้คือต้องลึกลงไปอีกว่าเฮ้ยดูตรงท่อน้ำมันให้หน่อยด้วยมันมีรอยรั่วหรือมันมีแบบ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
เกิดจุดบอดเป็นสนิมหรืออะไรหรือเปล่าเนอะป้องกันไว้ก่อน
ครับใช่ ท่อท่อเหล็กที่อยู่ใต้ล่างเนี่ยโอกาสมันจะกระแทกพื้นแต่เขาเขาก็เก็บได้เรียบร้อยนะแต่มันมีสนิม
ค่ะ ค่ะ อืม
น้ำมันเนี่ยมันไปทุกวันทุกวันมันก็จะไปกัดจากข้างในทะลุออกมา
ค่ะๆอาแล้วก็เหมือนที่มันมีขอ่ามีบางคนที่แบบว่าจอดอยู่เฉยๆเลยแต่ว่าถ้าหนูไปกัดสายไฟก็ลัดวงจรก็เกิดได้
ก็เป็นไปได้ ใช่แต่นั้นก็ส่วนส่วนน้อยนะ
อา
ส่วนน้อยตัวนั้นอ่ะมันจะมีพวกฟิวส์ตัด ในรถเนี่ยมันจะมีระบบควบคุมอ่าตัดระบบแต่ถ้ามันไปตัดไปกัดเมนใหญ่อย่างเงี้ยอย่าง
อ๋อ ตัดระบบไว้ก่อนให้เรา
ไฟแบตเตอรี่เนี่ย เวลามันอาร์คมันจะเป็นแดงเป็นไฟเลยนะ มันก็จะขึ้นมาได้ถ้ามันอยู่ใกล้
อืม ค่ะ
สิ่งที่แบบติดไฟง่ายมันก็ปึ๊บเลยเหมือนกัน
อือหืออย่างนี้ถ้านอกจากเรื่องของน้ำมันแบตเตอรี่แล้วก็ท่อนำส่งน้ำมันเนี่ยมันมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะกับการที่รรถเกิดไฟไหม้
ครับ ก็ผมก็พูดถึงเรื่องคือตอนนี้ก็อย่างอย่างที่ว่ากันอะน้ำมันมันแพง ก็ต้องมีทางเลือกไปติดแก๊สติดอะไรเงี้ย ติดแก๊สเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ที่ที่ที่ผมทราบเลยนะ คือเราติดกันในลักษณะว่าอ่ะโอเคอะไรก็ได้อะไรก็ได้ติดไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ขนส่งเขาควบคุมว่าอุปกรณ์ที่คุณจะเอามาใส่ในรถ แต่ละรุ่นเนี่ยต้องมาตรฐานเท่านั้น
อืม
คือเหมือนว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องต้องตรงอ่ะ
อืม
การรถติดแก๊สเนี่ยทุกปีแล้ว ต้องตรวจเพราะว่าอะไรก็
อื ม
ป้องกันอันนี้แหละ ป้องกันว่าอุปกรณ์เสื่อมสภาพแล้วก็
ค่ะ
จะเกิดอุบัติเหตุ ไฟไหม้รถขึ้นมาถามว่าเราซื้อรถมาเนี่ยไม่ใช่ถูกอ่ะ ใช่ไหมเราต้องใช้ให้คุ้มแต่การคุ้มค่าเนี่ยมันก็ต้องแลกกับการ maintenance การดูแลถ้าถ้าเรามี
อืม
คนแนะนำที่ดีนะเราก็ใช้รถปลอดภัย แต่เราส่วนใหญ่ ลูกค้าหรือว่าคนใช้รถต้องรู้บ้าง
แล้วถ้าสมมติว่า ลืม maintenance ล่ะแต่ว่าแล้วแบบเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินไฟไหม้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทำไงคะเนี่ย
อืมคือถ้าเจอปัญหาอย่างนั้นเนี่ยเอาเอาลืม maintenance ก่อน
อา
รถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ไม่มีลืม maintenance มีแต่เราเห็นไฟโชว์แล้วเราลืมเองเอ้ยไม่เอาเงินยังไม่มีไม่ไม่ซ่อมก็ก็เหมือนลักษณะว่าละเลยไป
ค่ะ
คือพวกนี้เขาเตือนอะสมัยก่อนรถพวกนี้ไม่มีเตือนจดกันเอาเอง
อ๋อถึงเวลาอืม
ห้าพันโลปีหนึ่งเช็คอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีการเตือน
ค่ะ
รถสมัยใหม่มีเตือนหมดเตือนทุกอย่าง
แล้วถ้าอย่างนี้ที่ช่างแนะนำว่าเราก็ควรจะ maintenance ก่อนเนาะเพื่อป้องกันมันใช่ไหมคะแล้วเราต้องมีอุปกรณ์อะไรไหมที่สำหรับใส่เอาไว้เพื่อฉุกเฉินเกิด
ใช่ใช่ คือก็
ไฟไหม้ขึ้นมา
ก็มีมีตัวดับดับเพลิงแต่เป็นเป็นดับพวกสารเคมี ไอ้ถังเขียวๆอ่ะหรือไม่ก็ถังสีแดงใช่แบบพกพาเล็กๆเราเราก็มีมีไว้ก็อุ่นใจแต่วันเดียววันหนึ่งไม่เคยเช็คถังนี้เลยมันเกิดขึ้นมามันก็
ค่ะ แบบพกพาเล็กๆอ๋อ ใช้ไม่เป็นอีกก็ไม่มีประโยชน์
ไม่ มันก็ไม่ได้อยู่
อ่า
คือทุกอย่างต้องฝึกต้องรู้
แต่วันนี้คือประสบการณ์
ครับ
ของพี่ตู่เนี่ยทำให้หนูแบบว่าตระหนักตัวเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ <laughs> ว่าเราควรจะเตรียมตัวเนอะ คือมันไม่มีปัจจัยอะไรที่จะมาบอกเราได้เนอะว่ามันจะไฟไหม้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง maintenance รถของเราเองนะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าตรวจภายในดีกว่า ตรวจภายในรถให้ละเอียดเนอะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราไปบังคับปัจจัยภายนอกไม่ได้เนอะว่าจะถูกรถชนแล้วระเบิดขึ้นมาอะไร เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือเรื่องของสติ
ใช่
แล้วก็ตรวจรถ maintenance ให้ดีนะคะ
ครับ
ถ้ามีอุปกรณ์ช่วยดับเพลิงในนั้นด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในทุกๆวันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างตู่มากเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลดีๆขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่มิสไซนำมาฝากผู้ชมกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถดูเพิ่มเติมได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจ ซี แม็ก Car และ Offroad Trophy พบกันใหม่ในวันนักขัตฤกษ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ